หลังจากอาศัยอยู่กับแฟนสาว ฉันวางกระดานเตียงและเก้าอี้ของเขา อุปกรณ์รองรับสแตนเลสหนาสามด้านนี้ ฉันเป็นช่างไม้อายุ สามสิบ ปี รู้ว่าเสียงเอียดอาจจะเกิดขึ้นบริเวณใด เสียงเอียด ไม่ว่าจะเป็นการต่อประกอบตู้เฟอร์นิเจอร์ หรือเสริมฉากกั้นเตียง ใช้อันที่มุมขวาแล้วมันจะแข็งแกร่งมาก นอกจากนี้ยังสามารถแก้ไขได้สามด้านในเวลาเดียวกัน ใช้หลักความมั่นคงของสามเหลี่ยมอย่างเต็มที่ อย่าลังเลหากเป็นเลขหลักเดียว รีบไปจัดบ้านกันเถอะ
หกร้อยเก้าสิบ บาท ยี่สิบ ชิ้น หนึ่งพันเก้าสิบบาท หกสิบ ชิ้น คุณได้ยินถูกต้องแล้ว อุปกรณ์รองรับขายหมดไปเมื่อไม่กี่วันที่แล้ว โรงงานขายตรงวันนี้ สี่สิบ ชิ้นเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาเป็นเพียงข้อตกลงที่ดีเกินไป
ที่นั่งและม้านั่งตัวเก่าที่บ้านหลุดออก อย่าเพิ่งรีบทิ้งมันไป ทำได้ง่ายๆด้วย Build with Stand Style นี้ การออกแบบรูปสามเหลี่ยม การยึดสามด้านทำให้แข็งแรงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการต่อประกอบตู้เฟอร์นิเจอร์ หรือเสริมไม้อัดเตียง ใช้แล้วแรงมาก สามารถเสริมเฟอร์นิเจอร์โต๊ะเก้าอี้และม้านั่งเก่าได้ ด้วยรหัสมุมสแตนเลสนี้ โต๊ะเก้าอี้ stool และฉากกั้นตู้ที่บ้านหลวม รีบเตรียมของเข้าบ้านด่วนๆ